สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดู สิบ อย่างที่คุณต้องทำก่อนการอัปเดตใหม่ในวันเสาร์นี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Beanstalk Update นั่นเองนะครับทุกคน ทุกคนจะต้องทำอะไรและจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะ สองหมื่น sub แล้วนะครับเดี๋ยวเรา สองหมื่น sub ไปด้วยกัน เย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอประกาศรายชื่อผู้โชคดีของกิจกรรมแจกกอริลลาเชฟสองตัวของเราก่อนนะครับ โดยรายชื่อผู้โชคดีก็ตามที่ผมขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับทุกคนผมได้ทำการ add เพื่อนไปเรียบร้อยทุกคนสามารถรับเพื่อนของผมแล้วก็เข้ามาที่เซิร์ฟวีของผมเพื่อรับของรางวัลได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับทุกคนโดยข้อแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนฟาร์มเจ้าฮอทดอกตรงนี้ไว้ให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับทุกคนเจ้าฮอทดอกอย่างนี้นะฟาร์มไว้ให้ได้เยอะสักประมาณ ห้าสิบ ชิ้นนะครับทุกคนสาเหตุที่ผมอยากให้ทุกคนทำฟาร์มฮอทดอกไว้นะครับเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับทุกคนจะมีการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Pet Pouch นะครับทุกคนหรือว่าเป็นกระเป๋าเก็บสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับทุกคนเป็นตัวนี้เลยนะครับน้องกำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับโดย passive ของน้องก็คือ increase your pet win inventory นะครับ slot by บวกหนึ่งนะครับก็คือมันจะเพิ่มกระเป๋าสัตว์เลี้ยงของทุกคนนะครับหนึ่งช่องนะครับทุกคนสูงสุดคือ ห้าสิบ ช่องนั่นเองนะครับปกติทุกคนจะต้องเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปเลี้ยงให้เวลเยอะๆเพื่อไปแลกเป็นสล็อตสัตว์เลี้ยงนะครับแต่ตอนนี้ได้มีการเพิ่มกระเป๋าเก็บสัตว์เลี้ยงมาแล้วนั่นเองนะครับทุกคนถุงหนึ่งจะได้หนึ่งช่องนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ฮอทดอกอยู่ประมาณ ห้าสิบ ชิ้นนะครับทุกคนนี่คือสาเหตุที่ผมอยากให้ทุกคนฟาร์มฮอทดอกไว้ประมาณ ห้าสิบ ชิ้นนะครับทุกคนเพื่อทำกระเป๋าทั้งหมด ห้าสิบ กระเป๋านั่นเองนะครับแล้วเราจะได้รับช่องเก็บสัตว์เลี้ยงเพิ่มถึง ห้าสิบ ช่องเลยนะครับทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่อีเวนต์ cooking เนี่ยหมดลงไปแล้วนะครับทุกคนมันยังจะสามารถ craft อาหารได้อีกหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมไว้จะดีกว่านะครับเผื่อมัน craft ไม่ได้แล้ว ทุกคนก็จะหมดสิทธิ์ในการได้รับเจ้ากระเป๋าตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของอย่างอื่นที่ต้องใช้กันบ้างนะครับนั่นก็คือ Common Egg นะครับทุกคนแล้วก็เป็น Small Teeth Small Toy แล้วก็เป็น Shackle แล้วก็ที่ผมให้ทุกคนทำอยู่ตอนนี้ก็คือ Hot Dog นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง Small Teeth กับ Small Toy เนี่ยเราสามารถหาได้จากโต๊ะ craft ตรงร้านขาย cosmetic ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเนาะก็คือตัวนี้โดยจะใช้ Common Egg Coconut แล้วก็ Coconut แล้วก็ Shackle นะครับส่วน Small Teeth จะใช้เป็น Common Egg Dragon Fruit Blueberry แล้วก็ Shackle นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้หาง่ายอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเจ้า Hot Dog เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยังจะหาได้อีกไหมเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมทำไว้ให้ครบ ห้าสิบ ชิ้นนะครับทุกคนเพื่อรับกระเป๋า ห้าสิบ ใบนั่นเองนะครับทุกคนจะได้มีช่องใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มมากถึง ห้าสิบ ตัวเลยนะครับทุกคนตรงนี้ค่อนข้าง โอ พี มากสำคัญที่สุดเลยด้วยทุกคนอย่าลืมทำไว้ให้เยอะๆและในส่วนต่อมาของเรานะครับทุกคนก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับทุกคนอยู่ข้างหลังของผมเองตรงนี้เลยนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนหาเจ้ากอริลลาไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนพยายามฟาร์มเจ้ากอริลลาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเจ้ากอริลลาเนี่ยมี passive ในการช่วย duplicate อาหารที่เราทำนั่นเองนะครับทุกคนการ duplicate อาหารดียังไงนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าข้อแรกผมบอกให้ทุกคนทำเจ้าฮอทดอกไว้ให้ได้มากถึง ห้าสิบ ชิ้นเลยนะครับทุกคนซึ่ง ห้าสิบ ชิ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีเจ้ากอริลลาเนี่ยจะช่วยลดความยากหรือว่าการหาของที่มันเยอะจนเกินไปได้มากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเจ้ากอริลลามี passive ในการ duplicate อาหารที่เราปรุงหรือว่าเราทำนั่นเองนะครับทุกคนครับหนึ่งชิ้นจะได้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมีโอกาสที่สูงขึ้นในการที่จะ duplicate นะครับซึ่งตอนนี้ของผมมันก็ สาม ชิ้น duplicate ครั้งหนึ่งสามชิ้น duplicate ครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับอย่างโชคดีก็คือ duplicate ทุกชิ้นที่ใส่ไปเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เวลของผมมันก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับประมาณเวลยี่สิบแปดนี่ก็ ห้าจุดสี่สาม แล้วนะครับทุกคนโอกาสมันเยอะมากนะครับยิ่งเราใส่เยอะโอกาสมันยิ่งเยอะนะครับส่วนวิธีหาน้องก็คือการเอาผลไม้ที่ติด mutation มาให้เจ้าหนูกินนะครับทุกคนก็จะมีโอกาสได้รับน้องนั่นเองนะครับโดยโอกาสการที่เราจะได้รับน้องเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปรีวิวเจ้ากอริลลาที่แล้วของผมนะครับผมก็จะบอกว่าน้องต้องใช้กับเจ้าหม้อ cooking pot ตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็น cooking ตัวนี้จะมีโอกาสอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนกอริลลาตัวหนึ่งนะครับจะต้องใช้หม้อหนึ่งชิ้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าหากมีกอริลลาแปดก็จะต้องใช้หม้อแปดนั่นเองนะครับทุกคนสองอันนี้ควรจะต้องหามาคู่กันนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่มีหม้อเจ้ากอริลลาจะไม่ทำงานนะครับถ้าหากมีหม้ออย่างเดียวก็ไม่มีกอริลลาก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับทุกคนอย่าลืมหากอริลลากันมาไว้เยอะๆนะครับทุกคนเพื่อที่จะลดภาระในการ craft ของหรือว่าปรุงอาหารของเรานั่นเองนะครับจะได้ถึงเป้าหมายไวๆแล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับทุกคนในส่วนต่อมาของเรานะครับทุกคนก็คือการทำความสะอาดสวนนั่นเองนะครับอย่างที่ผมจะบอกทุกคนประจำเลยนะครับว่าหลังจากหมดอีเวนต์แล้ว เราควรจะทำความสะอาดสวนนะครับทุกคนให้สวนมันโล่งเพื่อพร้อมที่จะเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับทุกคนพร้อมต้อนรับในการปลูกพืชอีเวนต์ใหม่ๆหรือว่าปลูกพืชทำภารกิจในอีเวนต์ใหม่ๆนะครับซึ่งวิธีการทำความสะอาดสวนของเราก็จะแตกต่างกันไปนะครับทุกคนแล้วแต่คนใช้แต่ถ้าเป็นสูตรของผมนะครับผมจะใช้ Reclaimer กับกระรอกนะครับทุกคนซึ่งเจ้ากระรอกที่ผมพูดถึงน้องก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนเป็นระดับ Legendary นะครับสามารถหาได้ในไข่ Mystical Egg นะครับซึ่งไข่ Mystical Egg เนี่ยยังหาได้อยู่นะครับโดยจะมีโอกาสฟักได้ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโอกาสที่เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นโอกาสในชิ้นที่สองของในไข่เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนมันไม่ได้หายากเลยนะครับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู passive ของเจ้ากระรอกกันมั่งนะครับทุกคนน้องบอกว่าเจ้ากระรอกเนี่ยจะมีโอกาสเล็กน้อยนะครับทุกคนที่จะได้รับ Reclaimer คืนหลังจากใช้นะครับแล้วก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ต่อวินาทีด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้สนใจนะครับเราสนใจแค่ที่น้องได้รับ Reclaimer คืนนั่นเองนะครับทุกคนโดยในนี้จะไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์ในการได้รับนะครับแต่ถ้าหากว่าเราปล่อยลงในสวนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นะครับทุกคนต่อตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราใส่ไปทั้งหมดแปดตัวทุกคนก็จะเอาสิบห้านะครับทุกคนเอากดผิดสิบห้านะครับคูณกับแปดจะมีโอกาสมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนที่จะได้รับ Reclaimer คืนนะซึ่งอันนี้เป็นวิธีเก็บกวาดสวนของผมนะครับผมจะ craft Reclaimer อยู่สักประมาณห้าสิบชิ้นนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเก็บกวาดสวนทั้งหมดของผมด้วย Reclaimer เลยก็แทบจะเสียบ้างไม่เสียบ้างมันก็แล้วแต่ดวงนะครับทุกคนแต่ว่าโอกาสมันเยอะมากๆทุกคนก็อย่าลืมไปหาเจ้ากระรอกมาเก็บไว้นะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเคลียร์สวนเพื่อต้อนรับอีเวนต์ใหม่ได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนส่วนในข้อต่อมาของเรานะครับทุกคนหลังจากเคลียร์สวนแล้วผมอยากให้ทุกคนซื้อเมล็ดในร้านค้าไว้ให้หมดเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเมล็ดอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเมล็ดที่อยู่ระดับ common หรือ prismatic ก็ตามนะครับทุกคน Elden Strawberry Giant Pinecone พวกนี้ผมอยากให้ทุกคนซื้อไว้ให้หมดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตที่ในส่วนของ Grow a Garden Guide นะครับทุกคนหรือว่าเป็น Index นั่นเองนะครับทุกคนถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆน้องก็คือ Index หรือว่าตัวสะสมผลงานนั่นเองนะครับโดยหน้าตาของเจ้า Index หรือว่าตัวสะสมผลงานก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะสังเกตว่าน้องจะต้องการพืชหลายๆชนิดนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งปลูกครับแต่ว่าเราเตรียมเมล็ดทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคนในนั้นก็จะประกอบไปด้วยเพชรนะครับทุกคนตรงนี้เอ้ย plant นะครับทุกคน sorry แล้วก็จะเป็นเพชรนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็น cosmetic จากนั้นก็จะต่อด้วย food นะครับตรงนี้จะมีเก็บเป็น record หมดเลยนะครับและอย่างที่ทุกคนรู้ดีเลยว่า achievement หรือว่า index เนี่ยถ้าหากเราทำสำเร็จแล้วเราจะได้ reward นั่นเองนะครับทุกคนโดย reward อาจจะเป็น shackle หรือว่าอาจจะเป็นถุง normal seed อะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนแต่ว่าแน่นอนแหละมันต้องได้รางวัลอย่างแน่นอนนะครับทุกคนที่ผมให้ทุกคนซื้อพวกเมล็ดไว้ก็เพราะอย่างนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะ record ย้อนหลังนะครับผมคิดว่ามันน่าจะ record แค่ตอนที่เจ้าไอ้นี่เพิ่งเข้ามานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นพอมันเริ่ม record ปุ๊บเราก็ทำการปลูกแล้วก็รับของรางวัลที่เป็น index ทั้งหลายแหล่ได้เลยนะครับทุกคนสัตว์เลี้ยงก็สำคัญนะครับ cosmetic ด้วยตรงนี้โอเคเมื่อกี้เราพูดเรื่อง Grow a Garden Index หรือว่า Grow a Garden Guide ไปแล้วนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนใน Grow a Garden Guide จะต้องมีพวกนี้อยู่แน่นอนเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Taco Fern นะครับหรือว่า Mochi Mouse ที่เป็นในส่วนของเพชรนะครับทุกคนหรือไม่งั้นก็เป็นพวก Puzzle Card นะครับทุกคนพวกนี้สำคัญหมดเลยนะครับทุกคนทุกคนอย่าลืมมาสารเอ่อมาเก็บไว้นะครับทุกคนมาหาเก็บไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคนพวกนี้ก็สำคัญนะ Chicken Sunny Chicken นะครับทุกคน Gorilla Chef หรือแม้กระทั่ง cosmetic ที่ดูไม่จำเป็นก็ตามนะครับทุกคนพวกนี้สำคัญทุกอย่างเลยนะครับของในนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมเก็บไว้นะครับทุกคนอย่างน้อยขออย่างละหนึ่งชิ้นก็ได้นะครับถึงเราจะไม่ได้ใช้แต่อย่างน้อยเราได้รับรางวัลหรือว่า reward ใน index นั้นนะครับทุกคนทุกๆอย่างทุกคนควรจะเก็บไว้อย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับ Butternut Spring Onion หรือว่าจะเป็น Pickle Fruit หรือว่าจะเป็น Better Melon พวกนี้นะครับเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับทุกคนค่อนข้างจะสำคัญต่อ index ที่จะเข้ามามากๆเลยนะครับอย่างน้อยมีอย่างชิ้นหนึ่งก็ดีนะครับทุกคนเพื่อรับ reward ของนั้นๆนะครับซึ่งใน index เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมันจะมี record ทางด้านของ fruit ด้วยนะครับทุกคนว่าผลไม้ที่เคยได้ใหญ่สุดคือเท่าไหร่เคยขายได้มากสุดเท่าไหร่นะครับทุกคนปลูกไปเท่าไหร่เก็บไปเท่าไหร่นะครับทุกคน mutation ที่ดีที่สุดคืออะไรมันจะ record พวกนี้หมดเลยนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าเจ้าพวกนี้ทุกอย่างจะทำให้เราได้รับของรางวัลหรือว่า reward นั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมีเยอะๆก็จะดีกว่านะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครไม่ได้อยากได้ reward ในนั้นก็สามารถมีแค่อย่างละชิ้นเพื่อรับ reward เล็กๆน้อยๆให้รู้ว่ามีได้นะครับทุกคนและในส่วนต่อมานะครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนเคลียร์สวนจนโล่งเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อรอรับอีเวนต์ใหม่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมอยากให้ทุกคนปลูกพวกผลไม้พวกที่เป็นประเภทเนื้อแข็งไว้นะครับทุกคนหรือไม่งั้นก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้นมีอะไรบ้างเออมี coconut นะครับทุกคนลูกพีชเอ่อ dragon fruit แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่มันดูเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นแล้วก็ปลูกใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับทุกคนพวกนั้นเหมือนจะมีบทบาทในการทำอีเวนต์ต่อไปมากๆเลยนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดู spoil ที่หลุดออกมากันนะครับทุกคนโดยน้องก็คือเจ้า เอ็น พี ซี ตัวใหม่นั่นเองนะครับทุกคนถ้าหากเราสังเกตตรงนี้เขาต้องการ Woody Plant นะครับทุกคนหรือว่าไม้เนื้อแข็งหรือไม้ยืนต้นนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเจ้าพวกไม้เนื้อแข็งพวกนี้จะปลูกนานมากเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอ่อ coconut อย่างนี้ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับทุกคนแล้วก็เป็นเอ่อ dragon fruit อะไรอย่างนี้นะครับจะใช้เวลาที่นานมากๆในการปลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนปลูกไว้ก่อนเนี่ยทันทีที่อีเวนต์เข้านะครับทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้เล่นก่อนนั่นเองนะครับโดยถ้าจากข้อมูลของผมไม่ผิดนะครับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวใหม่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งน้องจะมีหน้าตาคล้ายๆคนตัดไม้นะครับนี่นะดูจากรูปทรงนะครับมีหนวดอ่ะเดี๋ยวถือขวานนิดหน่อยเดี๋ยวผมวาดขวานให้นี่มีหนวดมีขวานนะครับทุกคนน้องจะเป็น lumberjack หรือว่าคนตัดไม้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ็น พี ซี ใหม่นะครับถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดการที่เราปลูกต้นไม้ไว้รอเนี่ยเราจะไม่ต้องไปรอปลูกในตอนที่อีเวนต์มานะครับพออีเวนต์มาปุ๊บเราก็เล่นได้เลยอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนและในสิ่งต่อมาที่ผมอยากให้ทุกคนทำเลยนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนผมให้เป็นความสำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับนั่นก็คือการฟาร์ม pancake stack ไว้นั่นเองนะครับทุกคนโดยเจ้าน้อง pancake stack ก็คือตัวนี้นะครับน้องเป็น cosmetic เพียงไม่กี่อย่างนะครับที่มี passive ติดมาด้วยนะครับทุกคนโดย passive ของน้องก็คือจะทำให้พวกสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ในสวนนะครับมารวมตัวกันรอบๆเจ้าแพนเค้กนี่นะครับทุกคนซึ่งมันจะใช้ได้ดีกับเจ้าพวกคาปิบาร่าแล้วก็พวก moon cat นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ทุกคนควรจะหามาไว้ให้เยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมี cosmetic ที่มี passive แบบนี้เข้ามาอีกไหมนะครับทุกคนซึ่งการที่เราหาไว้เยอะๆเนี่ยมัน โอ พี มากๆเลยนะครับทุกคนมันแทบจะเป็น cosmetic ที่ โอ พี ที่สุดในตอนนี้เลยซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เคยใช้มันบ่อยแบบบ่อยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้สัตว์มารวมตัวกันแล้วผมวางคาปิบาร่าเพื่อ boost level นะครับทุกคนหรือว่าผมไปวางไว้แถวๆต้นไม้ที่ผมอยากให้ moon cat ไปหลับอย่างนี้นะครับทุกคนมันใช้ได้ดีมากๆไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอีกไหมนะครับทุกคนอย่าลืมฟาร์มกันไว้ให้เยอะตรงนี้นี่สำคัญที่สุดเลยแทบจะที่สุดเลยนะครับทุกคนและในส่วนต่อมานะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะพูดทุกครั้งเลยนะครับในซีรีส์สิบอย่างที่คุณต้องทำนะครับก็คือการเข้าเกมก่อนการอัปเดตทุกครั้งนั่นเองนะครับทุกคนนี่โดยเราจะสังเกตตรงนี้นะครับน้องคืออัปเดต Beanstalk หรือว่า Beanstalk Event นั่นเองนะครับทุกคนเราดูเวลาอัปเดตนะครับก็คือวันเสาร์ที่สิบหกนะครับทุกคนตอนเวลาสามทุ่มนั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าก่อนเวลาสามทุ่มสักหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเข้าตอนสองทุ่มนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อรับสถานะใหม่ๆที่แอดมินเป็นคนเสกนะครับที่จะไม่สามารถหาได้จากปกตินะครับพวกเอเลี่ยนหรือว่าพวกอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนที่โดยปกติแล้วเราจะไม่สามารถหาได้นะครับพวกนี้จะมีตัวคูณที่เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนอย่าลืมทำผลใหญ่เพื่อรอรับสถานะจากแอดมินไว้ด้วยนะครับตรงนี้ก็สำคัญเช่นกันเพราะว่าจะเป็นการหาเงินได้ดีในอนาคตนะครับทุกคนและในส่วนต่อมาของเรานะครับทุกคนก็คือการเตรียมเงินไว้เยอะๆนะครับทุกคนแน่นอนทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีช่วงนี้จะมีของที่เผาเงินของเราแบบเยอะ มากๆเลยนะครับทุกคนเรียกง่ายๆว่าทุกอย่างตอนนี้แทบจะใช้เงินหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ mutation สัตว์เลี้ยงหรือว่าซื้อ level lollipop ซื้อเกียร์ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับทุกคนเขาก็พยายามออกมาเพื่อเผาเงินของเราเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราควรจะหาเงินไว้ให้สอดคล้องกับการโดนเผาเงินนั้นด้วยนะครับทุกคนและเร็วๆนี้เหมือนจะมีของเผาเงินชิ้นใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่ามันคืออะไรโดยสิ่งที่ผมพูดถึงนั่นก็คือรั้วนั่นเองนะครับทุกคนเป็นรั้วใหม่นะครับทุกคนที่มีชื่อว่าเอ่อ Jaws Fence นะครับทุกคนหรือว่าอาจจะเป็นรั้วแบบเป็นรั้วเหล็กนะครับทุกคนผมจะขอเรียกเป็นรั้วเหล็กแล้วกันนะครับโดยรั้วดั้งเดิมของเราก็คือ Wooden นะครับทุกคนหรือว่าเป็นรั้วไม้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมมั่นใจได้เลยว่าไอ้เจ้ารั้วเหล็กเนี่ยจะต้องมีราคาที่แพงอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากทุกคนไม่มีเงินในการรองรับที่จะซื้อนะครับก็กลายเป็นว่าทุกคนจะไม่ได้ใช้ของใหม่นะครับทุกคนอาจจะต้องเก็บตังค์ในการซื้อกว่าจะได้ของใหม่คนอื่นเขามีหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเตรียมเงินไว้แน่นอนนะครับทุกคนเข้าปุ๊บซื้อได้ปั๊บเลยนะครับเจ้าตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะแพงน่าดูอยู่นะครับทุกคนตามหลักฉบับของ Gendle เลยนะครับชอบหาอะไรมาเผาเงินนะครับทุกคนรอบที่แล้วก็คือ Garden Slot นะครับทุกคนซึ่ง Garden Slot เนี่ยก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะหาเงินไว้อย่างน้อยผมคิดว่าน่าจะมีสักหนึ่งทีนะครับทุกคนอย่างต่ำเลยทุกคนควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งทีนะครับทุกคนถ้าต่ำกว่าหนึ่งทีเนี่ยหมายความว่าทุกคนจะต้องรีบหาแล้วนะครับและข้อสุดท้ายของเรานะครับทุกคนข้อนี้ก็สำคัญมากๆไม่แพ้ข้ออื่นเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือการกดติดตามช่องของผมไว้นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ข้อมูลในการอัปเดตใหม่ๆที่ผมจะนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนถ้าหากใครยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามตอนนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วผู้ติดตามของผมส่วนใหญ่ก็จะได้ร่วมกิจกรรมในการเล่นแจกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้ผมก็แจกสัตว์เลี้ยงอยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าหากคุณไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย